พาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มาชมโครงการบ้านทาวน์โฮม สาม ชั้นกันค่ะ โบอยู่ที่โครงการนี้เลยค่ะ กับโครงการบ้านกลางเมืองพระรามเก้า รามคำแหงนั่นเองค่ะ โครงการแห่งนี้นะคะ อยู่ในซอยวัดเทพลีลาค่ะ อยู่ห่างจากปากซอยประมาณแค่ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นเองค่ะ ไม่ไกล แล้วก็ใครที่อยากจะได้บ้านในทำเลของฝั่งรามคำแหงบางกะปิ หรือว่าที่ออกฝั่งของกรุงเทพกรีฑานะคะ โครงการนี้น่าสนใจมากๆเลยค่ะ และบ้านที่เราจะพาคุณผู้ชมไปชมกันวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าเขาขายตามสภาพงบประมาณจำกัดเป็นเจ้าของได้ และนอกจากนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะที่โบยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นพื้นที่ส่วนกลางนะคะ ที่เขามีคลับเฮ้าส์ทั้งสระว่ายน้ำและก็ฟิตเนสอีกด้วย เอาเป็นว่าพูดขนาดนี้แล้วตามไปชมบรรยากาศภายในบ้านกันค่ะ และบ้านหลังนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาชมกันค่ะ อยู่บ้านเลขที่ เก้าสิบแปดทับแปดเก้า ค่ะ จะมีขนาดพื้นที่อยู่ที่ สิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ ตารางวาด้วยกัน เป็นบ้านทาวน์โฮมขนาด สาม ชั้นนะคะ ซึ่งเราจะขายตามสภาพ เดี๋ยวเข้าไปชมบรรยากาศด้านในกันค่ะ บริเวณชั้นหนึ่งนะคะ ด้านหน้าของตัวบ้านจอดรถยนต์ได้หนึ่งคันค่ะ เข้ามาด้านในของตัวบ้านนะคะ ชั้นหนึ่งจะมีหนึ่งห้องน้ำนะคะ แล้วก็มีหนึ่งห้องครัวด้วยกัน อย่างที่บอกไปข้างต้นนะคะ คุณผู้ชมว่าบ้านหลังนี้เราขายตามสภาพ เพราะฉะนั้นเขาจะมีเฟอร์นิเจอร์ built-in ของตัวบ้านอยู่แล้วนะคะ ซึ่งใครที่มีงบประมาณจำกัดนิดนึงค่ะ ก็สามารถทำความสะอาด built-in ของเดิมยังใช้ได้อย่างดีเลยค่ะ เดี๋ยวชมภาพบรรยากาศแล้วตามโบขึ้นไปชั้นสองกันต่อค่ะ ส่วนชั้นสองนะคะจะมีหนึ่งห้องนอนด้วยกันค่ะ ที่เป็นห้อง Master Bedroom เลย ห้องนอนนี้พื้นที่กว้างมากๆนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วย แล้วก็ยังมีเฟอร์นิเจอร์ built-in ของเดิมไว้ให้อีกด้วยค่ะ ชั้นสามนะคะจะมีทั้งหมด สอง ห้องนอนด้วยกันค่ะ และก็ยังมีอีกหนึ่งห้องน้ำด้วยกันนะคะ จะมีห้องนอนที่อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวห้อง และห้องนอนที่อยู่ด้านหลังของตัวห้อง ถ้าเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ จะอยู่ด้านหน้าของตัวห้องค่ะคุณผู้ชม และห้องนอนเล็กสามารถทำเป็นห้องนอนสำหรับน้องๆหนูๆนะคะ ก็จะอยู่ด้านหลังของตัวบ้านเลยค่ะ และก็ยังมีอีกหนึ่งห้องน้ำด้วยกันนะคะ ที่เป็นห้องน้ำส่วนกลางของชั้นสามค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการบ้านกลางเมืองพระรามเก้า รามคำแหง โดยเริ่มต้นจากโฮมโปรรามคำแหง ขับตรงไปยังถนนรามคำแหงประมาณ ห้าจุดสาม กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยรามคำแหง สามสิบเก้า ขับตรงไปอีก สี่ร้อยห้าสิบ เมตร โครงการจะอยู่ด้านขวาครับ
และอย่าลืมนะคะกดติดตามกด subscribe กันด้วยค่ะ ทางช่องทาง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ของเราค่ะ และที่ขาดไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมบ้านๆแอปพลิเคชัน แอปพลิเคชันที่เรารวบรวมทรัพย์ให้คุณผู้ชมได้เลือกอีกมากมาย อย่าลืมดาวน์โหลดกันนะคะ สามารถคลิกเข้าไปชมบ้านหรือว่าคอนโดได้ค่ะ และก็ยังสามารถนัดหมายเข้าไปชมสถานที่จริงได้ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ